สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชก็ได้เมนูนะคะ มื้อนี้ไปเก็บผักแพวมาบางหนึ่งค่ะนะคะ ฝนตกฮำมันก็เลยโป่งงามนะคะ ทุกคนจ้า ผักแพวอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ สวยงามบ่ ซุปบักเขือนะคะ ซุปบักเขือใส่บักถั่วเนาะ สวนหญิงนุชบักถั่วหลายก็เลยเอามาซุปใส่บักเขือนะคะ <laughs> นี่เลย นี่ น่ากินไหม ซุปบักเขือใส่บักถั่ว เฮ็ดแต่ทิพย์แดน แต่ว่าก็แซ่บด้วยล่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เหมือนเดิม Hello anybody, welcome to my kitchen นะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ ซุปบักเขือนะคะ มื้อนี้ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ บ่มีผักกับก็เลยเอาแตงโมมากินกับนะคะ วันนี้ผักไม่มีก็เลยกินกับบักแตงโมนะคะ <laughs> อากาศก็อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะฝนตกเนาะ ข้างนอกฝนตกแล้วก็เสียงเขาเจาะถนนนะคะ ย้ายมาหน้าบ้านหญิงนุชอีกแล้วนะคะ เจาะหยังกะด้อกะเดือบูนะคะ ผักแพวนี่เห็นบ่ ซุปบักเขือนะคะ ใส่บักถั่วนะคะ แล้วมากินนำกันเนาะ
หน้าบ้านก็มี หลังบ้านก็มี
มันมีแต่มันสะท้อนซื่อ เสียงสะท้อนจ้ะ
แม่นบ่
เขาไปเฮ็ดพร้อมกันเนี่ย เขามีหม่องเดียว เนี่ย มันสะท้อน บ่ อันนี้เซาอันก็หยุด มันสะท้อน
แม่น
มันเหมือนว่าเขาเจาะพร้อมกันมา <laughs> เขาย้ายไปตั๊ว เขาเฮ็ดหม่องนี้แล้วเขาสิย้ายไป บ่เนี่ย หมุนอับยับนะคะ ลุยๆนะคะ ผักแพว มื้อนี้บ่มีผักกับ กินกับบักแตงโม แตงโมก็เย็นๆพี่น้อง อาหารประเภทนี้น้องนนท์ลาวบ่กินนะ อาหารอีสานลาวๆ ลาวจะบ่กิน ซุปบักมี่ ซุปบักเขือ ซุปบักแตง ซุปหน่อไม้ ซุปหยัง บ่เห็นลาวกิน คุณแม่กินผู้เดียวนะคะ แซ่บคือเก่า หน้าบักถั่ว คือบ่ตำมันมนเนี่ย โอ้ย ข้าวเหนียวคือฮ้อนแท้บัดนี้พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อน พริกดิบ กัดลองมันเผ็ดบ่ เผ็ดอยู่ มื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ฝนตก กินหยังก็บ่แซ่บดอกมื้อน่ะ เพราะว่าหยังติเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับ เมื่อยนะคะ กินกาแฟ บ่กินกาแฟโดนแล้วเด้เพราะว่ารู้เวลาทุกวันทุกครั้งที่เรากินกาแฟ จะนอนดึกนะคะ นอนบ่หลับหญิงนุชจิบ่ค่อยถือกับกาแฟปานใดเนาะ โอ้ยข้าวเหนียวคือฮ้อนแท้ นึ่งหัวก็แล้วบางหันมันฮ้อนอีหลีเด้ เปิดไว้ก่อน ป๊าดบ่เคยกินข้าวฮ้อนปานนี้เด้ ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนพะโล้ มา ทั้งกินทั้งจ่ม นอนบ่หลับเมื่อคืนน่ะ ถ้านอนบ่หลับจะคือคนเมาโลด <laughs> ที่จริงแล้วบ่ได้เมาเด้อ คันนอนบ่หลับ <laughs> หญิงนุชมักกินอาหารอีสานนะคะ อาหารลาวๆเนาะ เอาแก้วมาให้แม่นะ
แก้ว
แก้ว แก้ว ปลาแดกแก้ว ลูกข่อยหูบ่ดีเด้พี่น้อง อันหนึ่ง ได้ยินอันหนึ่งเป็นอันหนึ่งนะคะ ปลาแดกแจ่ว ปลาแดกบองนะคะ เอามาให้แม่ เว้าอีสานแล้วฟังบ่รู้เรื่อง เว้าภาษาไทย
ต้องว่าแจ่ว
แจ่วนะคะ แจ่ว แจ่วปลาแดก นี่ข้าวเหนียวกับฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนนะคะ ปั้นแน่นๆนะคะ
มันหยำมาเรื่อยๆ จน
กินแจ่ว ซ้อนบ่มีบ่เฮาน่ะ เอาหางอันนี้ก็ได้นะ หางน้ำซ้ายเขา <laughs> เอาง่ายๆ ไม่ต้องเอายากนะคะ ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขนะคะ เนี่ยมันติดบ่วงเขาก็ขวดออกนะคะ เคยเฮ็ดบ่ ง่ายๆ นอนนา ใส่ละปลาแดกไข่ฟงไปใส่ ปลาแดกแจ่วแซ่บๆ คุยเอานะคะ ผักแพว มาเด้อทุกคนจ้า ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว ทั้งกินทั้งง่วงนะคะ แต่ว่าก็หิวข้าวอยู่ ซุปบักเขือใส่บักถั่วพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่
ว่าจะเผ็ดเขือบักถั่ว
ซุปผักจ้ะ ผมกันนะ ไม่อยากปล่อยผมปานใดนะ แต่ว่ามัดหลายมันก็ปวดหัว แต่ว่าไปข้างนอกมัดอยู่นะคะ มันมองหยังบ่เห็น หงุดหงิด หญิงนุชบ่ค่อยห่วงสวยปานใดดอก เป็นคนลุยๆนะคะ สวยยามใดก็ได้ เห็นบ่ ข้าวเหนียวอันนี้หญิงนุชมักนะคะ อนาคตเป็นเบาหวาน <coughs> แตงโม แตงโมกินหลายบ่ได้ มันเย็น แล้วก็มันจะเฮ็ดให้หญิงนุชเสียวฟัน นุชจะกินของเปรี้ยวหลายบ่ได้เด้ ก็เสียวฟันแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง ไปฟอกฟันมาตะกี้ มันก็มีอาการที่เขาบ่ให้กินเปรี้ยว เสียวฟันจั่งซี้ เห็นบ่ มันเย็น ฟันนุชกัดน้ำแข็งบ่ได้เด้ แข้วบ่ดีนะคะ แข้วห่าง ข้าวเหนียวก็ติดมือพี่น้องเลย นี่ มาเด้อจ้า ผู้ใดบ่ได้กินข้าวนะคะ มื้อนี้ แหน่ แบตเบิด แบตเบิดแล้วพี่น้อง ขอไปกันนะ ปิดคลิป เซากิน สำหรับวันนี้ค่ะ หญิงนุชขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้หญิงนุชด้วยนะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อน วันนี้ซุปบักเขือนะคะ ใส่บักถั่ว เว้าไวไปไว แบตสิเบิดนะคะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนจ๋า หญิงนุชจะขึ้นไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 4 โมงเย็น ถึง 6 โมงเย็นเวลาเมืองไทยนะคะ ทุกคนจ๋า ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย